สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ คงรู้แล้วเนาะว่ามาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ตามหน้าปกคลิปเลยก็คือจะมาจัด Lucky Box กันนะคะ คือในร้านเรามีแต่ Lucky Bag ใช่ไหมอันนี้ก็เพิ่มเป็น Lucky Box มาแล้วนะคะ จริงๆมีแบบ30 กล่องนะคะ แต่ว่าคือเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะก็จะบอกว่ามันคุ้มจริง ๆนะคะ ดูจากตามหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยคือจะจัดให้ ไปเกิน1,500ทุกกล่องนะคะ แบบ คือมันคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขายแค่ราคา 900 บาท อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะว่าแบบมีอะไรยังไงบ้าง มันจริงๆจะมีแบบกล่องแจ็คพอตด้วยนะ อันนี้เป็นกล่องแบบธรรมดานะคะ นี่อันนี้กล่อง 900 บาทนะ แกมีพาชวา มีอันนี้นะคะ นี่ มีโจอี้ คือแบบเกินราคามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบจริงๆกล่องแจ็คพอตอะมันจะมีพวกขนมปังไอบูมแบบ2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ต้องสุ่มดูกันนะคะว่าทุกคนจะได้อะไรกัน นี่จ้าเดมอู้กล่องนี้มีปัง ไอบูมด้วย อันนี้ก็690แล้วเนาะ เต่าอันนี้ก็450แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นอันนี้อีก คือจะบอกว่าคุ้มจริงๆนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้ <laughs> ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว นี่ ใครสนใจทักไลน์มาเลยนะคะ มี30กล่องเท่านั้นนะ ขายจำนวนจำกัดนะคะ นี่ อันนี้ก็คุ้มปะล่ะ มีมิสคาวาอิ มี เจลล่านะคะ กล่องละ900 บาทเท่านั้น 900 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคน โอเค ก็คลิปนี้มาแจ้งประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเรื่อยๆนะ อันนี้คือตัวอย่างแบบเป็นกล่องธรรมดานะคะ กล่องแจ็คพอตจะมีแบบเยอะกว่านี้อีกนะ นี่จะเป็นปังไอบูมแบบกลม อันนี้790แล้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้อีก นี่ อันนี้ก็450แล้ว อันนี้390นะคะ นี่ มาซื้อกันเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะ ใครสนใจก็ทักไลน์มานะคะ เดี๋ยวให้ไว้ใน description box นะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอไม่ตัดต่อลงเลยนะ บ๊ายบาย